ราคาผลไม้ตกต่ำ ขายของออกไปกำไรหด ไม่เหมือนเดิม แต่ปุ๋ยก็ยังต้องให้ น้ำก็ยังต้องรด ค่าแรงคนก็ยังต้องจ่าย จะทำยังไงดี วันนี้เรามีทางรอดเพื่อลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายของชาวสวนทุกท่าน Super Pump ขอแนะนำ Hybrid Inverter Solar ที่ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ผสมร่วมกับไฟบ้านได้แบบอัตโนมัติ กลางวันแดดแรง Inverter จะเลือกใช้พลังงานจากโซลาร์ก่อน ถ้าไฟจากโซลาร์เซลล์เพียงพอก็ไม่ต้องใช้ไฟบ้านเลย และถ้าแดดเริ่มหมดหรือวันไหนมีเมฆครึ้ม แดดอ่อน Inverter ก็จะดึงไฟบ้านเข้ามาเติมให้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้แรงดันน้ำยังสูงเหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะไม่พอ ตู้จะผสมพลังงานจากทั้งสองแหล่ง แล้วจ่ายออกมาเป็นไฟ เอ ซี สามเฟส และยิ่งหากใช้งานร่วมกับปั๊มหอยโข่ง Super Pump ยิ่งง่าย แค่ต่อสายเปิดสวิตช์ก็ทำงานได้ทันทีไม่ต้องตั้งค่า ไม่ต้องคอยสลับไฟเองให้วุ่นวาย พร้อมระบบป้องกันครบครัน ประหยัดค่าไฟของแท้ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และยังสามารถใช้งานต่อเนื่องในเวลาที่แดดอ่อน โดยใช้ไฟบ้านผสมร่วมแบบอัตโนมัติ Super Pump Hybrid Inverter Solar ตัวช่วยลดค่าไฟที่เข้าใจเกษตรกรอย่างแท้จริง สนใจสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ